หลายๆ คนหันหน้าเข้ามาทำรายได้จาก YouTube Reel Facebook แต่ทุกคนอยากจะได้เงินจากเขาโดยตรง แต่หารู้ไหมว่ามันมีรายได้จากทางอ้อม โดยที่ใช้ความสามารถของเราเองผ่านออนไลน์ มันมีวิธีการหาเงินได้หลายทางสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ตั้งใจทำงานหาเงินแบบสุจริตผ่านออนไลน์ มีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือ การขายความสามารถขายความรู้โดยผ่านด้านออนไลน์ ซ่อมออนไลน์ ขายออนไลน์ หรือบริการหลากหลาย แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน สำหรับผมแล้วผมเป็นช่าง ผมสามารถหาเงินได้ในการซ่อมในการให้ความรู้เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ไอทีต่างๆ หรือบางทีผมก็ขายสัตว์เลี้ยงสามารถหาเงินรายได้เข้ากระเป๋าเราได้ โดยที่ไม่ต้องหวังรอเงินรายได้จาก YouTube จาก Facebook จากเรียวโดยตรง เงินที่เราได้แบบนี้บางทีได้มากกว่าด้วยซ้ำและได้ทุกๆวันด้วย ลองทำเหมือนผมนะครับ หาเงินจากชีวิตประจำวันของเราที่เรามีความสามารถดูนะครับ